เรามาเชื่อมต่อเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ กันเถอะนะครับ รุ่นนี้นะครับผมรุ่นสีดำวงกลมนะครับผม Samsung นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปครับผม ถ้าใครยังไม่เปิด service เครื่องดูดฝุ่นก็เปิดตรงนี้นะครับผม service อยู่ใต้ฝานะครับ ก็เปิดนะครับ เปิดเลือกไปด้านขวา โอเคไฟก็จะโชว์นะครับผม กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ ให้เรา กดปุ่ม power ตัวนี้นะครับผมกดค้างไว้นะครับผม 1 2 3 4 โอเค ไฟสัญลักษณ์Wi-Fi ขึ้น แสดงว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วครับผม โอเคต่อไปเราไปที่แอปเลยครับ ไปที่ App Powerbot-E นะครับผม แอปตรงนี้นะครับผม ที่เราดาวน์โหลด ติดตั้ง ไปแล้วนะครับผม โอเคกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคมาหน้านี้ให้เรา กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับผม กดเข้าไปเลย App Powerbot-E นะครับผมใช้กับเครื่องดูดฝุ่นรุ่น VR05R5050 เฉพาะรุ่นนี้นะครับผม ตัวสีดำนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ กดไปเลย บอกว่าให้เปิดตำแหน่งนี้นะผมเดี๋ยวเปิดตำแหน่งนะครับ กดอนุญาตนะครับผม บอกว่าให้เปิดบลูทูธด้วยก็อนุญาตนะครับ เปิดตำแหน่ง นะครับ แล้วก็กดปุ่ม ย้อนกลับนะครับผม โอเครหัสนี้ก็ อันนี้คือ Wi-Fi ตรงในบ้านนะครับผมที่เราจะเชื่อมต่อกับ
App Powerbot-E นะครับ
ใส่รหัส Wi-Fi ด้วยนะครับผมใส่รหัสตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตัวมือถือกับเครื่องดูดฝุ่น App Powerbot-E คือ มันต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับผมในการเข้าใช้ เครื่องแอป Powerbot-E เชื่อมต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม ให้กรอกรหัสนะครับผม Wi-Fi ตรงในบ้านให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วก็ให้กดต่อไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ นี่ครับรอเวลา ข้อหากระโดดฟูอยู่ครับ โอเคเจอแล้วนะครับผม มาขึ้นหน้านี้คือ ตัวนี้ก็คือรหัส robot ครับผมชื่อ robot นะครับผม /tb นะครับผม ก็รหัสก็ใส่ตามนี้นะครับผม1ถึง8นะครับผม1ถึง8จำไว้นะครับผมจำชื่อแล้วก็รหัสนะครับผม แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปเลย ก็จะพามาหน้า Wi-Fi นี่เลยครับผมชื่อ robot เมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม กดเข้าไปแล้วก็แซมรหัสเมื่อกี้นะครับผม1ถึง8นะครับ 5 6แล้วก็กดเชื่อมต่อเลยครับผม กดเชื่อมต่อเสมอนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับผม กดเข้าไปเลย กดอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผม โอเคได้แล้วครับผมก็กดสมบูรณ์เลย เรียบร้อยนะครับ ที่เราเชื่อมต่อเมื่อกี้ ไปตรงนี้นะตรงนี้ครับกดเข้าไปเลย โอเคถ้าเรามาหน้านี้แล้วแสดงว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผม สามารถกดเริ่มทำงานได้เลยครับ ปูนนี้ก็ ให้กดปูนให้เครื่องเข้าแท่ชั้นนะครับผม โหมดสามารถเลือกได้ครับผมมันจะมีโหมด อัตโนมัติซิกแซกขอบจุดนะครับผม การดูของมอเตอร์ก็เหมือนกันสามารถรอเลือกได้ครับผมตามสูตรมาตรฐานสูงสุดนะครับผม อันนี้ปุ่มควบคุมครับสามารถเรากดเข้าไปได้นะครับผม เดินหน้า มองกลับซ้ายขวานะครับผม สามารถเลือกได้ครับ กดย้อนกลับไปนะครับ โอเคนะครับมาหน้านี้ก็คือเชื่อมต่อพร้อมใช้งานนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอจบ เพียงแค่นี้ครับผมแล้วพบกับคลิปใหม่นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เรากดเล่นดูนะครับผมกดเข้าไปเลย
เอาทำงานแล้ว
นี่นะครับผมเครื่องกำลังทำงานอยู่ครับ